เขามาเลยเนี่ยคุณสุพจน์เนี่ย อาจารย์ครับกรกฎขอครึ่งชั่วโมงนะ <laughs> เอาการเดินของดาวจันทร์เลย <laughs> โอ้โห
เอางั้นเลยเหรอ
เอางั้นเลยเหรอ
จะไหวเหรอ
ผมต้องถามคุณไงไหวเปล่า
คนจะเป็น
ใช่ดิเขาดูออกไง
เขาเคยดู อ่ะ
แล้วเขารู้ด้วยว่าต้องครึ่งชั่วโมง
เนี่ย วันที่1 พฤศจิกายนเนี่ย
<laughs> ครับนี่เริ่มราศีกรกฎเลย
หวยเนี่ยมีโอกาสออกเลข5เลข6ได้83นะ แล้วก็60นะ เวลา 17.43 น.
ครับ
พระจันทร์นี่ดาวราศีเกิดนี่ นะ
เลื่อนก่อนเลื่อนมาเลยเลื่อนมาเลย
แล้วราศีเกิดนี่นะนี่ทับอันนี้ นี่ทับพระเกศ
ทัพพระเกศ
ย้ำคิดย้ำทำ ขี้น้อยใจ
ครับ
นี่นะนี่ขี้น้อยใจย้ำคิดย้ำทำ นะ ตั้งแต่เวลาตั้งแต่
ยุ
17.43 น.
ฮะ
เวลาตอนเช้า
ครับ
พระจันทร์จะเกาะเทวีฤกษ์
ฮะ
ก็ตัดระหว่างพระรหัสนี่ยาวไปเลย6ลูกละ6 ชั่วโมง
ฮะ
1 2 3 4 ลูก
วันหนึ่งเลย
6 4 24 1 วัน นะครับนี่ไปอะไรเกาะเทวีฤกษ์
เป็นยังไง
ก็เทวีก็มีเสน่ห์ อาศัยผู้หญิงเข้าไว้
อ๋อ
นี่นะ
อยู่กับผู้หญิงแล้วรุ่งครับคุณสุพจน์
โดยเฉพาะผู้หญิงอะไร
ผู้หญิงที่
สูงสัก
ผู้ชายถ้าคุณเป็นผู้ชาย
ก็
ก็ต้องผู้หญิงสูงศักดิ์ถ้าเป็นคุณเป็นผู้หญิงคุณก็ต้องเจอผู้ชายสูงส่ง
พญาไง นะครับ แล้วก็วันที่3 พฤศจิกายนดาวพระศุกร์เนี่ย
นี่มาเลย
ดาวภพลาภะ
ยังอยู่ที่เดิมยังอยู่ที่เดิม
นะอยู่ที่ราศีกัน
ครับ
นะครับ แล้วก็มา วันที่เท่าไหร่มาแล้วก็มาวันที่4 พฤศจิกายนเวลา
ผมสนใจวันที่4ครับได้เกษตร
นี่จริงๆเนี่ยวันที่3 พฤศจิกายนมันต้องยกเข้าราศีกรกฎก่อนเข้าบ้านตนเอง ตี 2:55 นาที เวลายกเข้าบ้านตนเองเนี่ย ระหว่างแรกเนี่ยมันก็เราหลับอยู่ไม่เป็นไรช่างมัน
ใช่
นะเราหลับอยู่นะเป็นจะคาดเลิกเวลา ตอนวันที่4 9:29 นาทีเขาตัดราชาฤกษ์ ชีวิตสบายไหม ชีวิตสบาย
สบายสุดๆตัวเองเป็นเกษตร
อยู่บ้านตนเองชีวิตเราสบายนะครับ
นะตัวเองเป็นเกษตรอยู่บ้านตัวเองแล้วยังได้ราชาโชคอีกนะฮะดังนั้นวันที่4เป็นวันที่ดีของคุณวันหนึ่งเลยนะครับ
เวลา สองทุ่มสี่สิบหก นาที
ฮะ
พระเกศยกเข้าตรงนี้ นี่อยู่ในภพลาภะ นะ
นะก็แปลว่าจะได้ลาภจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างๆนะฮะ
หรือทางไกล
หรือลาภทางไกลหรือ
วันที่5 พฤศจิกายนเวลา 12.001 น.
ยังอยู่
พระเกศยกเข้า ตัดนวาพัดเลิกธรรมโนเลิก มีโอกาสทำบุญสุนทานมีโอกาสเข้าวัดเข้าวา
ครับ ครับ ไปไหว้พระซะไปไหว้พระ
นะ ตั้งแต่เที่ยงนะวันอาทิตย์ที่5 พฤศจิกายน โอ้มันแม่นยิบหายเลยโคตรแม่นเลยเบื่อตัวเองนี่หว่า แม่นจริงๆทำไมรู้ป่ะ
อ่านมาครบแล้ว
ก็วันพระก็วันที่เขาต้องเข้าวัดอยู่แล้ว
นะ
นะ
ปิดวาจา
ก็ตื่นเที่ยงอยู่แล้วอ่ะ นะเวลา 12.01 น.เข้าวัดเข้าวา
เข้าวัดเข้ามา
นะมีโอกาสทำบุญสุนทาน
ครับ
ไอ้เวลาไอ้วันที่6พฤศจิกายนเวลา 17.57 น.ดาวพุธยกเข้าราศีพิจิก นะดาวพุธยกเข้าพิจิก อยู่ในภพปุตตะเปล่า นี่ อันนั้นเจ้าชะตาดิเรื่องเกี่ยวอะไรเรื่องเกี่ยวสิ่งใหม่ๆนะ นี่เรื่องเกี่ยวสิ่งใหม่ๆนะเจอสิ่งใหม่ๆเจอเรื่องใหม่ๆ
ครับ
นะครับ
ดาวพุธเข้าพิจิก
เจอเหตุการณ์ใหม่ๆ
ครับ
เวลาที่6พฤศจิกายนเวลา 14.54 น.เข้าชนิดโทเลิกอะไรเลิกคำคนคด
คำพ้นคดคืออะไร
คำคนคดกษัตริย์ไม่มีลูกไปปรึกษาพระฤาษีพระฤาษีบอกให้ไปลูกในป่าโดนเสือกัดตาย
อ๋อ
ต้องโดนคำคนคด
ไปเชื่อ
ต้องเลี้ยงลูกคนอื่นเขา
โอ
นี่นะฮะต้องเลี้ยงลูกคนอื่นเขาอยากได้อะไรต้องเอ่ยปากขอร้องขอความช่วยเหลือ
้ ดังนั้น
ถึงได้
ถ้าอยากได้อะไรต้องเอ่ยปากนะครับ
แล้ว
อยากได้ยศอยากได้ตำแหน่งต้องขอนะครับไม่ขอไม่ได้นะฮะ
วันที่7พฤศจิกาไม่ทันไม่ได้เรื่องแล้วอย่างนี้นะไม่ทันกินแล้ว ไม่ทันกินแล้ว นะ
เอาวันที่13เลย
วันที่13จันดับอยู่ตรงนี้
นี่อันนี้วันที่ต้องระวัง
เพราะฉะนั้นเจ้าชะตานี่ดับที่ไหนเนี่ย ดับที่เรือนพันธุ
ดับที่เรือนพันธุ
เรื่องบ้านเรื่องรถ
ครับ
นะเพราะฉะนั้นการขับรถขับลาต้องระวังไหม
ต้องระวังอย่างมากโดยเฉพาะเวลา
ต้องระวัง
16.28 น.
นะครับ
หลังเลิกงานวันที่13เนี่ย นะครับต้องขับรถด้วยความระมัดระวัง
นะครับแล้วก็ วันที่10นะฮะวันที่10เนี่ย วันที่11เนี่ย
วันที่11เป็นไง
10กับ10กับ11เนี่ยพระจันทร์ยกเข้าที่ใช่ไหม
ใช่ยกเข้ามาเป็นสหัชชะ
เนี่ย
ร่วมกับ พระศุกร์
วันนั้นอ่ะมันคล้ายๆเหมือนกับ
เป็นไง
เรื่องเกี่ยวกับภาคใต้ต้องระวังอะไรสักอย่างหนึ่ง
เหรอ
ภาคใต้ต้องระวังอะไรสักอย่าง
อันนี้พูดย้ำสองราศีแล้วนะ
นะต้องระวังสักอย่างหนึ่งภาคใต้
ครับ
แล้วก็ วันที่13ต้องระวังนะ วันที่13ต้องระวัง แล้วก็ วันที่ นี่ โดยเฉพาะเวลา 4 ทุ่ม 19 นาที
วันที่เท่าไหร่
วันที่13มาแหละ 4 ทุ่ม 19 นาทีเนี่ยมันเข้าตัดระวางเพชฌฆาตระวางกาลีตัวนี้ไง
วันที่ 13 นะ อ๋อไปโดนตรงนี้
ระวางตัวเองไง
ครับ
แล้วระวังนะตอน 4 ทุ่มนะ
ครับ นะฮะจดทันนะครับท่านผู้ชมคุณสุพจน์ขอแบบนี้เราก็ถ่ายให้แบบนี้เลย
ให้อย่างนี้แล้ว
นะ
แล้วเอาแล้วก็ดาวการงาน ดาวการงานเนี่ยเห็นไหมครับว่า
เอาเพนอีกนิดนึงเนี่ยเพนนิดนึงเพราะนี่มัน ดาวเพนของเขานะ ลอยกระทงด้วยวันที่27
ลอยกระทง วันที่27เนี่ยอันนี้ผมบอกกับคุณเลย
ครับ
นะว่า ตั้งแต่วันที่นี่ นะ ตั้งแต่วันที่เท่าไหร่
วันที่27
ตั้งแต่วันที่ นี่
นี่27มีดีอย่างนี้นะ
ตั้งแต่วันที่24
ครับ
เวลา 15.32 น.
ครับ
เนี่ย นะตั้งแต่วันที่24ให้คุณเลยนะ
ครับ
พระจันทร์ยกเข้านี่ นี่ ยกเข้าราศีเมษ
ตัว
นะยกเข้าราศีเมษเป็นไง
ครับ
อยู่ในเรือนการงานอยู่ในห้องเครื่อง
ครับ
เรื่องงานน่ะดีมาก
ฮะ
ไปอยู่ในเขตที่โตที่หนึ่ง
ครับ
เอ่ยปากขอร้องขอความช่วยเหลือเขาถึงได้
อืม
อยากได้ต้องเอ่ยปาก
ครับ
นะครับ ได้วันที่24เวลาเท่าไหร่ 5:32 น. 5 โมงเย็น
ครับ
นะครับแล้วก็มา เวลาวันที่25เข้าอะไร 16.27 น.เข้ามหัตถโนเลิกเข้าเลิกเศรษฐีเพราะนั้นจะค้าขายอะไรนี่ก็จะสำเร็จผลอะไรต่างๆตัวนี้
อ๋อ ครับ
นะครับค้าขายร่ำรวยไว
ครับ
แล้วก็มาวันที่ 26เวลา
ฮะ
15.37 น.เข้าอะไร เข้าโลกสุดท้าย
ครับ
โดโลเลิก
ปล้นเอา
เมื่อมีโอกาสเมื่อมีจังหวะ
ต้องมีกลยุทธ์
ต้องฉกฉวยต้องช่วงชิงแล้วปล้นเอา
ครับ ครับ
แล้วก็มาวันที่
27นี่อาจารย์
27
ดาวพฤหัสเนี่ยนี่ตัวใน ยกเข้ากรกฎ แล้วดาวพุธเนี่ยยกไปราศีธนู นี่
นี่เพราะฉะนั้นที่วันที่27นี่เป็นไง ได้ลาภอ่ะ
ได้ลาภสิ
เป็นอาจารย์นี่เป็นอุด ตัวเองนี่จะมีกำลังมากเพราะเป็นอุด
ครับ
ใช่ไหมมีกำลังสูงส่งมีกำลังวังชามีทุกอย่าง
ครับ
มีเครดิตมีทุกอย่างนะแล้วก็จันทร์เพ็ญด้วยแล้วก็อยู่ในอันหนึ่งจันทร์แท้11เกณฑ์รักด้วยเป็นปฐมเกณฑ์ด้วย
ครับ
ต้องได้ลาภ 1,000,000% 1,000,000% ถ้าคนไหนไม่ได้ลาภ
1,000,000% ครับ
กรุณา
ไปร้านส้มตำ
ไม่มาที่ ลาดพร้าว
มาเอาที่นี่
มาเอาที่นี่ได้เลยนะอันนี้มาเลยนะนี่
แล้วพฤหัสดาวพฤหัสตัวในเข้าไปอยู่ราศีกรกฎเป็นมหาอุด
ไม่เปล่าก็ยิ่งดีใหญ่เลย
นี่ไงวันที่ 27
ตัว 27ใช่ไหมแต่นั้นนี่วันที่27เป็นวันที่เจ้าชะตาจะสถาปนาตัวเอง
ใช่ นี่
ขึ้นของราช
โอ้โห
อันนี้นะ ขึ้นของราชนะครับอันนี้นะสถาปนาตัวเองนะ มีความสูงส่งมีความเป็นอะไรสักอย่างหนึ่ง
สูงเด่นเป็นสง่า
นี่นะสถาปนาตัวเอง
นะ ถ้าคิดดีๆ
ขึ้นไปใหญ่
ขึ้นดีๆคิดดีๆนี่เป็นเสาไฟเลยนะสูงมาก
นี่ ถือว่าดีมากนะครับวันที่ 21
ถือว่าดีมากนะรอมานานเลยนะฮะถอยหลังมาจนถึง
เพราะฉะนั้นนี่ไม่ต้องไปสนใจวันอื่น วันเดียวพอ
27วันเดียวเอาให้อยู่
เอาให้อยู่
นะฮะ
แต่วันที่1เนี่ย
3 5 กับ 6
นะ เรื่องเงินบอกหมดแล้วนะบอกแล้วนี่บอกหมดแล้วนะโอเคนะเอานี้
บอกหมดแล้ว ครับ โอเคครบถ้วนนะครับ
นี่ราศี
หวังว่าสุขใจนะฮะคนราศี กุมนะฮะ
ไอ้ราศีของคนไม่เหรอ
กรกฎ
คุณไปเหมือนกัน
เรา